สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมมีเรื่องที่สำคัญนะครับที่จะมาพูดคุยกันคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามะเร็งปากมดลูกนั้นถือว่าเป็นภัยเงียบครับของหญิงไทยซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นั้นครับอาจจะเข้าไม่ถึงเรื่องของการคัดกรองและการรักษาถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่แรกๆก็จะมีโอกาสที่จะหายได้ครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวของเรื่องของการตรวจนะครับคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับซึ่งเขามีวิธีการคัดกรองที่ต้องบอกว่าป้องกันไว้ดีกว่าสายเกินแก้นะครับแล้วก็เป็นคลินิกนะครับที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และที่สำคัญครับเขามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเรื่องนี้ผมไม่รอช้าครับขอต้อนรับคุณพรทิพย์ ฉันทแดนสุวรรณประธานกรรมการคลินิกมะเร็งนรีเวชพิษณุโลกครับสวัสดีครับพี่แจ๊ดครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่แจ๊ดครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยนะครับได้ยินเรื่องราวความตั้งใจของพี่ที่ทำคลินิกนะครับเพื่อหญิงไทยนะจะได้มีความปลอดภัยและรู้สึกปลาบปลื้มใจแทนฮะต้องถามพี่แจ๊ดก่อนว่าประวัติพี่แจ๊ดเนี่ยครับนะเรียนจบอะไรมานะครับเป็นยังไงฮะการศึกษาเป็นคนที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพย์ ฉันทแดนสุวรรณนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่วีค่ะขอบพระคุณรายการรักเมืองไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวดิฉันเองเนี่ยคือ เอ่อ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โอ้เป็นคนพิษณุโลกอ่า
เป็นคนพิษณุโลกค่ะ เรียน เรียน เอ่อ มัธยมต้นถึงมัธยมปลายที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพิษณุโลกค่ะก็เป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัด
อืม อืม
แล้วก็ เอ่อ เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มาก
อืม
เมื่อ เอ่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ใกล้ถึงเนี่ยก็จะครบ
ครับ
หนึ่งร้อย ปีค่ะ
โอ้โรงเรียนที่มีอายุเก่าแก่เป็นหลักร้อยปีเลยนะครับเฉลิมขวัญอ่าสตรีนะ
ค่ะ มีอายุ ร้อยปีค่ะค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
พี่จบทางด้านไหนมาครับ
ค่ะ จบบริหารธุรกิจนะคะจบบริหารธุรกิจทั้งปริญญาตรีทั้งปริญญาโทเลยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราเองอ่ะเราก็เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงแล้วก็
ครับ อืม
อยากจะให้ผู้หญิง
อืม
ทุกๆคนไม่ว่าจะเด็กเยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับอืม
ได้เข้าถึงการคัดกรองค่ะพี่วีก็เลย
อืมอืม
ตั้งใจว่าจะมาทำส่วนตรงนี้เพื่อ เพื่อได้ช่วยเหลือชุมชนด้วยค่ะค่ะ
ครับอืม แรงบันดาลใจที่สำคัญเมื่อกี้นี้ก่อนเข้ารายการได้เล่าถึงเรื่องราวที่ไปประสบเจอไปงานศพ
ค่ะ ค่ะ ไปงานศพน้องน้องสาวเพื่อนค่ะเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่เรียน
นะครับอืมอืม
เอ่อ มัธยมด้วยกัน
ครับอืม
ค่ะ ทีเนี้ยน้องสาวเพื่อนเนี่ยก็จะ พอมารู้ตัวอีกทีว่าเป็นมะเร็งเนี่ยคือ
อืม
ประมาณระยะที่ สาม ที่สี่
โอ้ น่าเสียดายนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยปัญหามันคืออะไร เราก็ได้คุยกันปัญหาคือว่า อ่า การคัดกรองเนี่ยเข้าถึงยากลำบาก
อืม
เพราะมะเร็งปากมดลูก หรือว่ามะเร็งนรีเวชเนี่ยนะคะ
อืม
มันเป็นภัยเงียบที่ไม่แสดงอาการค่ะ
อืม
ไม่แสดงอาการเลย
อืม ๆ
คือเราจะรู้ก็ต่อเมื่อสาย
อืม ๆ ๆ
ทีเนี้ยมาในส่วนของมันก็จะมีถึงเรื่องของการป้องกัน
อืม
แต่ก่อนที่จะป้องกันเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง
อืม
เราต้องมาคัดกรองก่อนค่ะ
เอ่อจุดสำคัญก็คือต้องคัดกรองก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะได้รู้ตัวเอง และการคัดกรองเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
ค่ะ
ส ยุคปัจจุบันเนี่ยการเข้าถึงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นสังคมชุมชนเมืองเนี่ยครับ โอ้โฮ ก็เข้าถึงยาก เห็นบอกว่าคิวเยอะมากเลยเหรอครับอืม
ค่ะ ค่ะคิวประมาณนะคะ หก เดือน เห็นน้อง
อืม
น้องสาวของเพื่อนเนี่ย แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง
อืม
ขนาดว่าเราอะใกล้โรงพยาบาลแล้ว
อืม ๆ
แล้วทีนี้เนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาหลาย
อืม
ๆ อย่างเกี่ยวกับเรื่องของเราจะไปตรวจยังไงเพราะบางครั้งเราเป็นผู้หญิงอะค่ะท่านขา
อืม อืม ๆ อืม อืม
เราก็เวลาที่เราจะไปตรวจมะเร็งนรีเวช
อืม
หนึ่ง เขินอาย
ใช่อืม
ค่ะ สอง เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปต่อคิวแล้ว เอ๊ะ เราตรวจเลือดจะเจอไหม
อืม อืม
มีคำถามมากมายค่ะ
อ๋อ
มีคำถามมากมายแล้ว
อืม
เราจะทำยังไงดีล่ะ เราถึงจะเข้าถึงได้ง่าย
อืมๆ ๆ
แล้วก็รวดเร็ว และที่สำคัญคือต้องแม่นยำ
อืมครับ
ค่ะ
ในส่วนของการเปิดคลินิก ได้ข่าวว่ามีพี่น้อง
ค่ะ
สอง คน อ่า คือมีน้องสาว
ค่ะ
ชื่อเนี่ยไพเราะมากเลยครับชื่อคุณหมอพรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้นี่เป็น เป็นน้องแท้
ค่ะ
ๆ เลยเหรอครับ?
ค่ะ คุณหมอพรสวรรค์วาสิงหนเนี่ยนะคะ ก็เป็น อ่า ตอนนี้เพิ่งได้รับแต่งตั้งจากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ
อืม อืม
ค่ะ ก็คุณหมอก็จบจากมหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วก็มาเรียนเฉพาะทางที่โรงพยาบาลราชวิถี
อืม อืม
แล้วก็ไปเรียน อ่า การส่องกล้อง การเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ประเทศไต้หวัน
อืม อืม
แล้วก็กลับมาใช้ทุน
อืม
ทีเนี้ยพอจะกลับมาก็ได้มาคุยกับน้องค่ะเรื่องพอได้ประสบเจอว่า
อืม อืม
น้องสาวเพื่อนมีปัญหาแบบนี้
ครับ
เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี
อ๋อเออ
เราก็มีทรัพยากร ซึ่งคุณหมอพรสวรรค์เนี่ยเป็นหนึ่งในห้าคุณหมอ
อืม ครับ
ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งนรีเวช
อืม
โดยเฉพาะ
ที่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
ที่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณหมอก็
อืม
เอ่อ ส่องกล้อง
อืม
ตัดชิ้นเนื้อ
อืม
อันนี้ต้องเรียนโดยเฉพาะ
อืมเป็นเฉพาะทาง
เป็นผู้เชี่ยว เป็นเฉพาะทางค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ที่ไต้หวันทำมาเป็นหลายพันเคสค่ะ
อืม ๆ
ก็เลยนั่งคุยกัน
อืม พี่น้อง
ว่า
สอง คนนั่งคุยกันอืม
ค่ะ เราจะทำยังไงดี
เออ
ชุม
คือพี่แจ๊ดเนี่ยอยากช่วย
อยากช่วย
ผู้หญิงไทย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมมีข้อมูลนะครับว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าอันดับมะเร็งที่เกิดกับหญิงไทย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลำดับต้นๆเลย
อันดับต้น
แล้วก็การเกิดเนี่ยมีโอกาสเกิดได้ทุกคน
ๆ ได้ทุกคนค่ะ
นะครับทั้งคนที่แต่งงานแล้วยังไม่แต่งงานมีเพศสัมพันธ์ไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมด
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดทุกคนทีเนี้ยคำว่ามะเร็งเนี่ย
อืม
เราก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไง ใช่ไหมคะ
อืม
มันเป็นอันดับต้นๆ อย่างที่ท่าน เอ่อ ได้ ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
ก็จะมีปัญหาว่ามันไม่ มันไม่แสดงอาการ
ครับอืม
อ่า แล้วสาเหตุที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดจากอะไร
อืม
มันเกิดจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่งค่ะ
ครับอืม
ค่ะ ที่เวลาที่เราพูดถึงกันอะ เอช พี วี
อืม
คือ Human
ครับ อืม
ค่ะ Papillomas
อืม อืม
ไวรัส
อืมแต่ไวรัสตัวนี้นะเป็นสาเหตุสำคัญ
ค่ะเอชพีวี ค่ะทีนี้ไอ้
อืม
เอช พี วี ตัวเนี้ย มันเป็น เอช พี วี ที่มีหลายสายพันธุ์มาก
ครับ
หลายสายพันธุ์เราก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนที่เราจะเป็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจคัดกรอง
อืม อืม
พอเราตรวจคัดกรองเนี่ยคือเราก็จะรู้ว่าสายพันธุ์ไหนที่เรามีอยู่ในตัวเราและเสี่ยง
ครับ อืม
ค่ะ และเสี่ยงที่
มีและรู้ว่าเสี่ยงด้วยอืมๆ
ใช่ มีแล้วรู้ว่าเสี่ยงด้วย
อืมๆ
เราก็เลยจำเป็นจะต้องนำมาตรวจ
อืม
แลบ
อืม
เพื่อที่จะได้รู้แล้วก็ป้องกันซะ
อ๋อจึงเป็นที่มาที่พี่น้องสองคนนี้
ค่ะ ค่ะ
จับมือกันเปิดคลินิกที่ชื่อว่าคลินิกมะเร็งนรีเวชพิษณุโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แจ๊ดเนี่ยมีพื้นที่ดินอยู่
ค่ะ
บ้านอยู่พิษณุโลก
ใช่ค่ะ
น้องสาวเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอ่าด้านการรักษาเรื่องของมะเร็งเนี่ยนะฮะนะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ โดยเฉพาะเลยค่ะค่ะ
โดยเฉพาะก็มาเจอกัน
เจอกัน
โอ้โห
แล้วเราก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราก็มีที่ดินที่เรามีสวนด้วยมีที่นาด้วย
อืมอืม อาๆ
โอเค มันห่างไกลชุมชนนะ
อืม
แต่ว่าน้องที่เป็นคุณหมอเนี่ยค่ะ ก็บอกว่าเราได้ช่วยบริเวณชุมชนแถวบริเวณนี้
อา
ซึ่งผู้หญิงก็เยอะ
เออ
แล้วผู้หญิงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบ เอ๊ะ เข้าไปในเมืองแล้วมัน มันจะมีปัญ
ก็อย่างว่าคิวมันเยอะด้วยนะ
คิวเยอะแล้วก็เขินอาย
เออ นี่ๆๆจากภาพที่
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานผมขึ้นมาเนี่ยเป็นบรรยากาศคลินิกของพี่แจ๊ดเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่มันคาเฟกาแฟชัดๆนะพี่แจ๊ดนะ
เออ <laughs> เดี๋ยว
โอ้โฮนี่คุณผู้ชมผมต้องผมต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่ามีคนบอกงี้นะครับว่ามาคลินิกมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกที่เนี่ย
ต้อง ค่ะ ค่ะ
ขากลับได้ผักพืชผักสวนครัวกลับไปกินด้วยพร้อมกับข้าวออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
แจกจริงเหรอครับ
แจกจริงค่ะแจกจริงค่ะ
<chuckles>
เรา เรารู้สึกว่าพอ พอบอกว่า เอ๊ะ มะเร็ง การกิน
อืม
อาหารการกินนะคะ
อา
ค่ะ ว่าจะดูแลยังไง ท
อืม
ีเนี้ยก็มีแต่ อ้าว อะไรนะ อะไรก็ต้องเป็นออร์แกนิก
อืม
เราก็เลยว่า อ่า เพื่อความสบายใจ
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ และการที่ไปพบหมออะค่ะ
อืม
เวลาไปพบหมอเนี่ยก็จะเป็นแบบห้องแล้ว เอ๊ะ เราก็จะกังวลใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ว่าเอ๊ะ
อา
แล็บออกมาจะเป็น
มันตื่นเต้นนะ เออเออ
ตื่นเต้น
กลัวก็กลัว
กลัวก็กลัวเราก็เลยสร้างบรรยากาศของคลินิกเนี่ย
อืม ๆ เออ อ๋อสร้างบรรยากาศให้มัน
ค่ะเพื่อ
เหมือนกับธรรมชาติ
ให้ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเออ
ไม่ต้องกลัวนะถ้าเจอ
เออ อืม
รู้ไวรักษาทัน
นี่ คำพูดนี้สำคัญ
ค่ะ
ถ้าเจอรู้ไวรักษาทัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องคัดกรอง
ต้องคัดกรอง
และต้องทำต่อเนื่องกันทุกปีด้วยใช่ไหม?
ค่ะก็หก
อืม
เดือนค่ะทีนี้วิธีการคัดกรองเนี่ย
อืม ๆ ๆ อืม
เราก็ตอบโจทย์เด็กบ้าง
อืม
ผู้ใหญ่บ้างที่เขินอาย
อืม
เราก็จะมี สาม วิธี
อืม
ซึ่ง สาม วิธีเนี้ยคลินิกเรามีพร้อม
ครับ และผมต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าคลินิกของพี่แจ๊ดนะครับที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้รับการรับรอง
ค่ะ
จากสสจ
ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ว่ามีความพร้อมมีความปลอดภัย
มีความพร้อม มีความปลอดภัยถูกต้องตามหลักของคลินิกมะเร็งนรีเวชทุกอย่างค่ะ
อืม อ่าทีนี้ผมอยากได้ความรู้ สาม วิธีที่พี่ว่าในการคัดกรองมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ สาม วิธีเนี่ยจะขออนุญาตให้คุณหมออธิบายนะคะ
อืม อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวเราไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฟังเสียงน้องสาวคนสวยนะครับ คุณหมอ
ค่ะ ศาสตราจารย์ค่ะ
พรสวรรค์นะฮะที่จะมาพูดคุยแนะนำวิธีการตรวจคัดกรอง
ค่ะ
มะเร็งปากมดลูกกัน อ้าว เดี๋ยวไปชมแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ
และถัดไปนะคะเราจะไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ แพทย์หญิงพรสวรรค์วานสิงหน แพทย์ประจำคลินิกกันค่ะ เชิญเลยค่ะ หมอคะวันนี้ค่ะก็อยากจะขอคำแนะนำจากคุณหมอค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกว่าเรามีวิธีการตรวจยังไง แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะก็จะมีสองชนิดวิธีนะคะก็คือชนิดแรกเนี่ยก็จะเป็นการใช้กระป๋องน้ำยานะคะในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการที่จะเอาเซลล์อะค่ะที่ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอะค่ะจากปากมดลูกของผู้ป่วยอะค่ะแกว่งในกระป๋องน้ำยานี้ค่ะแล้วก็เอาตัวกระป๋องน้ำยานี้หลังจากที่ได้เซลล์แล้วอะค่ะเอาไปเข้าในห้องแลบนักเทคนิคการแพทย์นะคะก็จะเอาเซลล์ทั้งหมดเนี่ยไปตรวจดูหาเชื้อไวรัส เอช พี วี ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีความผิดปกติเนี่ยก็จะเอากระป๋องน้ำยานี้ไปตรวจดูทางเซลล์วิทยาเพิ่มเติมอะค่ะว่ามีความผิดปกติเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่านะคะส่วนอีกชนิดวิธีหนึ่งอะค่ะก็คือการตรวจด้วยตนเองที่เรียกว่า self-test อะค่ะเป็นการตรวจด้วยตนเองในกรณีที่ผู้หญิงกลัวหรือว่าไม่กล้าที่จะตรวจภายในด้วยตนกับแพทย์นะคะก็คือกลัวแพทย์ก็คือจะสามารถเลือกวิธีนี้ก็ได้ก็เดี๋ยวหมอจะให้ test ไปแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปตรวจผลที่ออกมาก็คือจะดูเชื้อไวรัส เอช พี วี ชนิดเสี่ยงสูงว่ามีความผิดปกติที่จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกในกลุ่มเสี่ยงสูงหรือเปล่าค่ะ ค่ะนอกจากนี้ทางคลินิกของเรานะคะยังรับฝากครรภ์ตรวจครรภ์วินิจฉัยทารกในครรภ์นะคะในด้านของทางอัลตราซาวด์อะค่ะนอกจากจะตรวจทารกในครรภ์แล้วเรายังสามารถตรวจโรคทางนรีเวชด้วยโดยที่จะวินิจฉัยภาพทางโรคที่เป็นเกี่ยวกับเนื้องอกมดลูกเนื้องอกรังไข่หรือกลุ่มที่สงสัยว่าเป็นมะเร็งรังไข่หรือว่ามีความผิดปกติของมดลูกในโพรงมดลูกได้ค่ะส่วนในทางด้านความผิดปกติของเซลล์ทางปากมดลูกนะคะทางคลินิกของเรามีให้บริการตรวจวินิจฉัยด้วยการส่องกล้องบริเวณปากมดลูกนะคะโดยการที่เอากล้องเนี่ยค่ะใส่ส่องเข้าไปเพื่อดูภาพวินิจฉัยทางนรีเวชอะค่ะแล้วเราจะเอารอยโรคตรงที่สงสัยอะค่ะมาตัดชิ้นเนื้อตรวจส่งทางพยาธิวิทยาด้วยค่ะรู้ก่อนรู้ไวรักษาได้มาพบกันที่คลินิกมะเร็งนรีเวชพิษณุโลกนะคะ
โอ้โฮ พี่แจ๊ดครับ
ค่ะ
คุณหมอพรสวรรค์เนี่ยอธิบายได้ชัดเจนมาก
ค่ะ
แสดงว่าที่คลินิกแห่งนี้เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาก
ค่ะพร้อมค่ะ
อื
แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัย
ม ๆ ๆ ๆ
อ่า ในพิษณุโลกแห่งหนึ่งเลยอะค่ะ
อื
ค่ะ จะได้อยากจะให้ความแม่นยำค่ะท่าน
ม ๆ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  อืม
คือเวลาเราไปคัดกรองแล้วเราสงสัยเนี่ยว่า เอ๊ะ บางครั้งจะต้องไปอีกที่หนึ่งหรือเปล่า
อืมๆที่เดียวจบเลย
คือจะเรียนว่าไม่ต้องเลยค่ะ ที่เดียวจบเลย แล้วก็มีความแม่นยำค่ะ
อืมๆ
ค่ะได้รับการรับรองค่ะ
อืม ๆ ๆ ถ้าสมมุติว่าตรวจเจอนะครับ พี่แจ๊ดครับ นะครับกระบวนการในขั้นตอนต่อไปจากคลินิกเนี่ยจะส่งต่อยังไงดีครับ
ค่ะ ค่ะ เรามีในเรื่องของการส่งต่อเพื่อการรักษานะคะ
อืม ๆ
ทุกคนไข้ทุกคนถ้าตรวจเจอแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ตามสิทธิ์
อืม
ที่จะรักษา เช่น ประกันสังคม หรือสิทธิ์
อืม
สปสช.
อืม
หรือสิทธิ์สวัสดิการของ
อืม
อ่า พนักงานบริษัทนะคะ
ครับ
เราก็จะส่งต่อ
อืม
การส่งต่อเนี่ยคุณหมอก็จะทำรายละเอียดเป็นแฟ้มให้เลยค่ะ
อื
แล้วบริการดูแลส่งต่อไปจนถึงสิทธิ์ที่รักษาได้ของคนไข้นั้นๆค่ะ
ม ๆ ๆ อืม อืม โอ้โฮ อ้าวเสียงตอบรับที่ผ่านมาหลังจากเปิดคลินิกนี้ด้วยหัวใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยากจะช่วยหญิงไทยด้วยกันเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่
จะได้เป็นทางเลือกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เสียงตอบรับดีไหมครับ?
ค่ะ เสียงตอบรับดีมากค่ะ แล้วจัดเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นการนัดเฉพาะราย
อืม อืม
ค่ะ จนถึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ จนถึงธันวามกราค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่าไป
คิวยาวขนาดนั้นเลยครับ
คิว คิว คิวยาวค่ะ
ผมสงสัยนิดหนึ่งครับพี่แจ๊ดครับ
ค่ะ
คนหนึ่งเนี่ย อ่า จะเข้ามาตรวจเนี่ยใช้เวลากันนานเท่าไรครับต่อคน?
ค่ะ คืออย่างงี้ค่ะ เราเองเนี่ยเรา เอ่อ อยากจะให้มีความแม่นยำแล้วก็มีรายละเอียดมากมาย
อืม อืม
แล้วก็มีคำถามที่คนไข้ สามารถที่จะถามแล้วก็ปรึกษาคุณหมอได้
อืม
ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ
ต่อคนเนาะ
ต่อคนค่ะยี่สิบนาที
อืมเพราะฉะนั้นต่อวันเนี่ยคลินิกแห่งนี้เนี่ยครับก็จะสามารถจะดูแลคนไข้นะครับที่มาคัดกรองเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
สิบ คนได้ไหมครับ
สิบ คนค่ะ
สิบเคสเนาะครับอืม
สิบเคสค่ะ
อืมแต่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็คุณหมออธิบายได้ชัดเจนดีนะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้เวลาในการที่จะดูแลคนไข้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมีข้อมูลนะครับว่าช่วงอายุเนี่ยนะครับของคนที่จะมีโอกาสป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเลยเหรอครับพี่แจ๊ดครับอืม
ใช่ค่ะ อ่า ผู้หญิงเราอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยโอกาสเสี่ยง
อืม
ค่ะ คือเรียนแบบนี้นิดนึงค่ะ ท่านผู้ ท่านผู้ชมคะ อ่า ผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งปากมดลูกได้เนี่ยมีหลายสาเหตุ
ครับอืม
แต่ที่สาเหตุที่เราไม่รู้เลยเนี่ยก็คือว่ามีเชื้อไวรัสอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ค่ะ
อืม อื ม ๆ ๆ ๆ
แล้วทีนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะถึงอายุ สามสิบถามว่าโอกาสที่จะเกิดมะเร็งมีไหมมี
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งก็จะมีวัคซีนนะคะท่าน
อ๋อ สามารถที่ป้องกันด้วยวัคซีนได้ด้วยเหรอครับ
ป้องกัน ใช่ค่ะ มีวัคซีนค่ะ
เออครับ อืม
วัคซีนตอนนี้ก็เหมือนว่าเราเนี่ยมีวัคซีนตอนแรกเนี่ยมี สี่ สายพันธุ์
ครับ
แล้วก็เกิดการพัฒนา
อืม
ตอนนี้ป้องกันได้ เก้า สายพันธุ์
อืมอืม
ค่ะ แล้ววัคซีนก็เข้าถึงง่ายค่ะ
ๆ
ทั้งเรื่องของด้านราคา
อืม
เพราะว่ามีความ มีความอยากจะนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการคัดกรอง
อืม อืม
และพอไม่เป็นอะไรเนี่ยต้องป้องกัน
อืม อืม
ด้วยวัคซีน
อืมอืม
ค่ะวัคซีนเนี่ยก็จะมีทั้ง สี่ สายพันธุ์ ทั้ง เก้า สายพันธุ์ค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ
อา โอ้โฮ คุณผู้ชมครับ จาก pain point ของพี่แจ๊ดเนาะ ไปเจอคนรู้จักที่แหมเป็นมะเร็งปากมดลูกในระยะที่
ค่ะ ใช่
<tsk> ถ้ารู้ก่อนหน้านี้น่าจะมีโอกาสที่จะมี
ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ
มีมีค่ะ
อา
น้องอายุยังน้อยเลยค่ะน้องอายุยังน้อยค่ะ
อืมครับ ผมได้ข่าวว่านะครับพี่ยังมีโครงการนะครับที่จะดูแลน้อง
ค่ะ อา
ๆ เยาวชนนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนเก่าของตัวเองเนี่ย โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีเนี่ยนะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรครับ?
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คืออย่างงี้ค่ะ โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดพิษณุโลกที่มีนักเรียนหญิงล้วน
ครับ อืม
ค่ะ ตัวจ๊ดเองจ๊ดก็เรียนที่นี่ ต
อืม
ัวคุณหมอพรสวรรค์น้องสาวค่ะ
ก็จบที่นี่เหมือนกันอ๋อ
ก็จบที่นี่เหมือนกันทีนี้เนี่ยเราก็ในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยความเสี่ยงก็คือว่ามีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีก็เสี่ยง
ครับ อืม อืม อืม
ทีนี้เด็กเนี่ยก็จะมีต่ำกว่า สิบสามเนี่ยนะคะต่ำกว่า
อืม
สิบสามเนี่ยก็จะไปรับวัคซีนได้ฟรีที่ของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ อืม
เป็นนโยบายเลยค่ะท่านเป็นนโยบายของรัฐบาลเลย
ครับอืม ครับ
ทีนี้หลังจากเนี้ยถ้าใครยังจะเชิญชวนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็ไปที่คลินิกได้เกินอายุ
อืม ๆ
สิบสามเนี่ย
อืม
ค่ะ เรามีวัคซีนให้
อืม ๆ อืม
เป็นราคาที่เป็นเข้าถึงได้เป็นราคาต้นทุนค่ะ
อืม ไม่คิดเอากำลงกำไรเขาเลยนะ
ค่ะ ก็อยากตอบแทนโรงเรียน อยากตอบแทนโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนก็จะครบหนึ่ง
เออ
หนึ่งร้อย ปีวันที่สิบเอ็ด
ปีในเดือน
เนี่ยค่ะ
เอ่อ พฤศจิกานะ ก็อยากดูแลน้อง
ค่ะ
ๆ รุ่นน้องเนาะ
อยากดูแลน้อง ๆ แล้วมีความ เห็นน้อง ๆ เอ๊ะ เป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ย เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องทำอะไร
อืม อา
นะคะ ถ้าเราจบมาแล้วเราจะมาประกอบอาชีพอะไรค่ะคุณหมอพรสวรรค์ก็จบมาจากเฉลิมขวัญสตรี
อื อ ๆ ๆ ๆ
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นหมอ
อา การเรียกว่าพี่น้อง สอง คนเนี่ยอยากจะตอบแทนคืนให้กับโรงเรียนด้วยความรู้ความสามารถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องสาวก็จบด้านนี้นะ พี่สาวก็มีกำลังนะครับเรื่องของการดูแล
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยตรงนี้แหละนะครับเออ
ค่ะ ช่วยตรงนี้ค่ะ เราก็ผนึกกำลังกัน อ่า มี
เออ ๆ
ความเชี่ยวชาญ แล้วเราก็มีทรัพย์สินของเราอยู่ เราก็เลยทำกันค่ะ
อืม อืม นี่ใครจะรู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจิตใจดีนะครับ อยากดูแลน้อง ๆ นะ ให้โอกาสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็
ให้โอกาสค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
นะครับอ้าว ทีนี้นะครับคลินิกแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ตรงไหนของจังหวัดพิษณุโลก เอาชัด ๆ เผื่อจังหวัดใกล้เคียงหรือพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกอยากจะไปที่คลินิกนะครับมะเร็งนรีเวชนะฮะ
ค่ะ
อ้าว อยู่ตรงไหนครับ?
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเริ่มจากพิษณุโลกเนี่ย ทุกท่านจะรู้จักวัดพระพุทธชินราช
อา ใช่ครับอา
อ่าก็คือวัดใหญ่ของเรา
ครับ
ไหว้พระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะนะคะ
อืม
ออกมาข้างหลังวัดใหญ่ แล้วก็จะไปผ่านสถานีรถไฟเต็งหนาม
อืม
แล้วก็เลยไปที่ เอ่อ เขาเรียกว่าตำบลหัวรอผ่านผ่านบริษัทไทยแอโร่
อา นี่ตามแผนที่เลยนะครับ
ค่ะตามแผนที่ค่ะ
อา ๆ ๆ
แล้วเข้าไปก็จะเห็นท้องทุ่งนา แล้วมีป้ายบอกอย่างชัดเจนค่ะ
อืม โอ้โฮ แผนที่เนี่ย มันนึกว่าแผนที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
<chuckles> แผนที่ท่องเที่ยวค่ะ
เออ ผมคงพูดไม่ผิดนะ ไปเช็กอินที่คาเฟนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเรียนเชิญนะคะ
แต่เป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพ อ้าว
ค่ะ
สนใจอยากจะติดต่อเข้ารับบริการ จะ ค ไปดูที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ
รายละเอียดครับ
ค่ะ เรามีเพจเฟซบุ๊กนะคะ
ชื่ออะไรครับ? อืม
ก็ตรงตัวเลยค่ะ มะเร็งนรีเวชค่ะ
อา
ค่ะ
คลินิกมะเร็งนรีเวชพิษณุโลกนะครับนะ
ค่ะ พิษณุโลก
ครับ มีแบบหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้นะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
แปด ศูนย์ ห้า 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 หก สาม ห้า สาม
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับโอ้โฮ พี่แจ๊ดครับ เวลาจะหมดแล้วครับ
ค่ะ
ฝากพี่แจ๊ดเชิญชวนนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูแลสุขภาพ แล้วก็มะเร็งปากมดลูกถือเป็นภัยเงียบ
ค่ะ
ถ้าเรารู้ตัวก่อนนะจะดีกว่าที่จะสายเกินไปนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ค่ะ ฝากให้ผู้หญิงทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ต้องไปคัดกรองมะเร็งนะคะ อยู่ไหนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องที่พิษณุโลก แต่ถ้าใกล้พิษณุโลกเรียนเชิญที่คลินิกมะเร็งนรีเวชพิษณุโลกนะคะ คัดกรองรู้ไวรักษาทันค่ะ
อืม ครับ แล้วก็คลินิกที่นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเน้นย้ำทีนะเขาเปิดในสวนนะ หลังบ้านเป็นนาข้าวนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจเสร็จก็มีนะครับ พืชผักสวนครัวข้าวเคอเนี่ยนะ แจกกลับบ้านด้วยนะครับถือว่าเป็นความตั้งใจ
แจกกลับบ้านค่ะตอนนี้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อา
ตอนนี้ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่แจ๊คอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญครับ การป้องกันไว้ดีกว่าที่จะสายเกินไป ทางเลือกหนึ่งครับสำหรับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกก็คือการตรวจเจอก่อนนะครับคัดกรองก่อน ถ้าเรารู้ตัวก็มีโอกาสที่จะรักษาได้หายได้นะครับ วันนี้นะครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทาง True Vision ช่อง เจ็ดแปดสี่ และอีกหลายแพลตฟอร์มครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ